สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ความพร้อมวันนี้ใช่ไหมครับ วันนี้ก็ เอ่อใจก็คือเต็มร้อยนะฮะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็คืองานแรกของของซีรีส์ในการแถลงข่าว หรือว่าในการที่จะเอาแบบว่าทุกคนที่ support เราเนาะแฟนคลับเออหรือพี่พี่สื่อมวลชนมาก็อาจจะยังแบบมีอะไรที่ยังไม่พร้อมนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าถามว่าใจก็คือเกินร้อยฮะ
น้องๆคะเป็นไงบ้างตื่นเต้นกันไหมคะที่เราพูดเลยค่ะ
อืม
ตื่นเต้นทุกคนนะเชื่อว่าตื่นเต้นทุกคน
เลย
เพราะว่าแบบเป็นงานใหญ่งานแรกของพวกเราเลย แบบว่ารวมตัวแล้วก็ทางการแบบนี้แล้วก็สื่อเยอะ แล้วก็แฟนคลับเยอะขนาดนี้ตื่นเต้นมาก
ใช่
ใช่ครับ
ก็การโชว์เมื่อกี้ที่เราโชว์ไปนะครับผมก็เราก็ท่องกันเลยอยู่ข้างหลังเวทีเราก็แบบว่าสู้ๆนะทุกคนเราทำให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็เราก็ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นหมดแต่เราก็ทิ้งความตื่นเต้นไว้ เพื่อที่จะได้โชว์ออกมาได้ด้วยความมั่นใจมันจะได้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
แต่ทิ้งไปก็ไม่หมดนะ
โอ้โหเต็ม
ยังเหลืออยู่
เยอะเลย
ขึ้นมานี่คือเต็มเลย
ใช่ครับ
อ่ากับระยะเวลาการถ่ายทำบ้างดีกว่าค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
โหถือว่าเตรียมตัวนานนะฮะ ปีหนึ่งเพราะว่าจริง ๆ แล้วเราควรจะถ่ายเสร็จตั้งนานแล้ว แต่พอมีสถานการณ์เนาะโควิด ก็ทำให้การถ่ายทำมันล่าช้า ล่าช้ามากๆเลยนะฮะก็ก็ถือว่าได้ได้ ได้ใช้เวลาไปแบบศึกษาบทมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็การถ่ายทำตอนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ แต่ว่าอาจจะมีแบบคิวแหกๆมาบ้าง เพราะตอนแรกตั้งไว้แค่ประมาณ ยี่สิบสี่ คิว ตอนนี้ไป สามสิบ กว่าแล้ว เพราะว่าด้วยความที่อยากทำแต่ละฉากออกมาให้มันแบบดีที่สุดละเอียดที่สุด ดังนั้นการถ่ายในแต่ละฉากก็คือนานมากๆครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ หนึ่ง คิวนะฮะ ก็จะปิดกล้องแล้วครับ แต่อาจจะฉาย อี พี หนึ่งก่อนปิดกล้อง ครับผม
กระแสตอบรับแบบ teaser ที่ออกมาอย่างภาพเองอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากเลยแฟนๆก็ชมเป็นไงคะหายเหนื่อยไหมคะ
โหรู้สึกดีใจมากนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าอยากให้คนเห็นถึงงาน production ที่เราเป็นถือว่าอายัง เป็นเขาเรียกว่า เออไม่กล้าบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ไฟแรง <laughs> เพราะว่าอายุสามสิบกว่าแล้ว แต่ก็คือถือถือว่าเป็นเป็นเป็นหน้าใหม่ในการทำซีรีส์ก็อยากจะทำออกมาให้ทุกคนแบบชื่นชมในส่วนของ production เพราะเราเป็นคนที่เสพงานศิลปะ แล้วก็เสพพวกงาน production มากๆ ก็อยากทำให้ซีรีส์เราอ่ะ เออมีงาน production ที่ดูเป็นสากล แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรับรู้ได้ถึงความตั้งใจในตรงนี้ ก็ดีใจที่กระแสตอบรับออกมาแบบดีมากๆ ก็ชื่นใจครับ
อย่างน้องๆแต่ละคู่เป็นไงบ้างคะอย่างหายตื่นเต้นแล้วยังอ่านน้องใหม่ หายตื่นเต้นแล้วยัง
หายตื่นเต้นยังน้องใหม่
ยังตื่นเต้นอยู่ครับ
จะจบเรื่องแล้วนะครับ
ขยับให้
อ๋อหมายถึงตอนนี้ตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ครับ แต่ตอนถ่ายตอนถ่ายตอนแรกตื่นเต้นมากๆ เพราะเป็นครั้งแรกที่ถ่ายแล้วก็เราก็มันต้องเรื่องบทเรื่องการแสดงต่างๆ ซึ่งการแสดงผมไม่ค่อยแข็ง แล้วก็มันเลยต้องทำการบ้านเยอะ ซึ่งจะทำให้เรา
ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งหมายถึงว่ายังไม่ค่อยเก่ง
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยเก่ง ใช่แต่ว่าเออเราเลยเรารู้ตัวว่าเราไม่ไม่ค่อยเก่งตรงไหน เราเลยต้องใช้ ต้องต้องฝึกตรงนั้นมากๆ แล้วเราก็เอ่อโฟกัสกับตรงนั้น ซึ่งมันก็มีความตื่นเต้นในช่วงแรกๆ พอช่วงหลังๆไปมันก็ก็เริ่มเข้าที่อืม character ต่างๆ ก็เริ่มเข้าที่เข้าที่เข้าที่ เพราะว่าถ่ายถ่ายหนึ่งวันสองวันวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าก็เริ่มเริ่มจูนติด
ครับ
ใช่
การันตีได้ไหมความฟินกับคู่เราสู้คู่พี่ๆได้ไหมคะ
เอ่อเป็นอีกอีกมุมหนึ่งของพี่พี่จะรุนแรง พอพี่จะ
spoil ดีกว่าหรือเปล่า
แต่ของ
ของเรา
แต่ของคุณเราจะเป็นวัยกิ๊กกิ๊กกักกักกัน
วัยรุ่นใส
วัยรุ่นอยู่
อ่ะฝากสำหรับคู่เราก่อนเลยค่ะ
นะฝาก
แฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ฝากคู่ยิมติวเตอร์สินเสมอกับเหนือด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราคู่นี้ด้วยนะครับ
ติวเตอร์ว่าไง
ก็ก็ฝากคู่เรานะครับ ก็เป็นเป็นนักแสดงหน้าใหม่ทั้งคู่ ก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับ
โอเคอ่ะคราวนี้มาคู่
ไม่นัด
นัดบ้างดีกว่าค่ะ
อืออ๋ออ๋อโอเคลืมว่าต้องมาตรงกลาง
อันนี้ไม่ต้องถามเนาะน่าจะไม่ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ
ครับโอ้ตื่นเต้นก็ยังอยู่ครับผมแต่ว่าแต่ว่าเราก็จะสามารถรับมือกับความตื่นเต้นได้มากขึ้นนะครับ กว่า
ใช่ครับ
กว่าตอนแรกๆเนี่ย
ก็ยังตื่นเต้นกับทุกๆเรื่องที่แบบได้แสดงร่วมกันอยู่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าเออความตื่นเต้นมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมและในการถ่ายทำทุกอย่างพอผ่านไป เราก็จูนกับมันได้เร็วขึ้นแล้วเราก็ทำออกมาได้แบบ
เออ
พอใจในระดับ
แล้วด้วย
ในระดับสูงเลยแหละ
แล้วด้วยความที่แบบนายกับพี่แม็กซ์แบบสนิทกันมากขึ้นแล้วเวลาที่แบบเราจะคุยหรือแบบเราจะหาหาตรงกลางระหว่างการทำงานครับ มันมันง่ายขึ้นมากๆเลยอย่างนี้
ครับ
ใช่
เขาเรียกว่ามองตาก็รู้ใจแล้วครับ
อาจารย์
เราจะเห็นฉากฟินกันมากน้อยแค่ไหนสำหรับคู่เรา
ฉากอะไรนะครับ
ฉากฟิน
ฉากฟินเหรอครับ
ครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะมากที่สุดตั้งแต่เคยเล่นซีรีส์ร่วมกันมาแล้วครับ
ครับผมก็จะมีตั้งแต่ฟินจิกเล็บ ฟินจิกนิ้ว ฟินจิกหมอน มีให้เลือกหลายระดับเลยครับ
จิกหัวได้ไหม
จิกหัวเหรอ
เป็นผมผมจะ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 จิกหมอนเลยจะไม่จิกเล็บกลัวเจ็บ
ครับผม
ครับครับ
ฝาก
อืม
ครับผมก็ฝากเฮียอี้กับคนเดียวด้วยนะครับผมฝากแม็กกับนัทด้วยนะฮะก็
ใช่ ใช่
พวกเราก็สุดๆนะฮะเต็ม
สุดๆแล้วก็
ที่สุดเลยครับ
เต็มที่กับทุกๆซีนครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ครับ
คราวนี้มาคู่พี่ซีกับพี่ซีบ้างค่ะ
ครับผม
ไงคะพี่นิวหายตื่นเต้นกับการอยู่ใกล้ชิดกับพี่ซีหรือยังเอ่ย
โอ้ยถูกคำถาม
ก็ <laughs> ตอบไม่ถูกเลยครับตื่นมาอืมความตื่นเต้นก็น้อยลงครับน้อยลงจากแรก ๆที่เราอยู่ด้วยกัน เพราะว่าตอนแรก ๆ คือเรายังไม่ได้รู้จักกันเท่าไหร่แต่ตอนนี้เรารู้จักกันมาเรื่อยๆ รู้จักกันมากขึ้นความตื่นเต้นนั้นก็น้อยลงครับ แต่ว่าความรู้สึกดีอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเพิ่มอยู่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกครั้งที่เราได้มาคุยกันทุกครั้งที่เราได้ทำงานด้วยกันประมาณนั้นครับ
พี่ซีคะ
ครับ
ไงบ้างคะ
ตื่นเต้นอยู่ไหมใช่ไหม ก็ จริงๆเราก็มีความตื่นเต้นฮะตื่นเต้นที่ ที่แบบว่าเจอสิ่งใหม่ๆสิ่งแบบเช่นการแสดงหรือว่าสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเรียนรู้จากน้องไม่รู้จักน้องอะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรใหม่ๆแต่ส่วนใหญ่ที่ตื่นเต้นมากสุดคือแบบการแสดงของน้องครั้งแรกของน้องอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเราเราประทับใจเราในในตัวน้องแบบหลายซีนมากแล้วล่าสุดก็แบบไม่นานมานี้ก็ประทับใจอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราเราใช้คำว่า respect ในการ respect respect
Respect อ่า
respect ในการแสดงน้องได้ระดับหนึ่งเลยเราการันตีเลย ซึ่งการแสดงน้องแบบว่าเป็นอะไรที่เราแบบตื่นเต้นมากทั้งที่แบบแต่ละซีนแบบเข้าซีนว่านิวจะเล่นไงเป็นคนส่งอารมณ์ยังไงเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ใช้ความรู้สึกนำมากๆในการแสดงอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ใช้ความรู้สึกตรงนั้นมา มากับบทได้ดีมากๆตรงนั้นแหละที่เราตื่นเต้นมากที่สุด
มีมีอีกหนึ่งฉากที่แบบแฟนๆถามมานะฉากที่นุนิวแบบทุบโต๊ะอย่างเงี้ยถ้าในชีวิตจริงค่ะพี่ซีจะกลัวไหมคะ
ถ้าทุบโต๊ะเหรอ
อ่า
ถ้าทุบกลัวดิ <laughs> กลัวแต่ เออ ไม่มันก็มีความกลัวฮะแต่ก็รู้ไงเรารู้อยู่แล้วรู้แก่ใจแล้วว่าน้องไม่ได้แบบเป็น feel นั้นไงมันก็จะเป็น feel ที่แบบ โกโก้อะไรนิดนึงอ่ะมันก็มีความน่ารักของหนูเกื้อไอเกื้ออยู่ในตัวเองอะไรเงี้ย
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะแฟนๆจะได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
อืม
อืม
อุ้ยอืมพร้อมกันเลยอืมพร้อมกันเลยครับ
พร้อมกัน
อย่างแรกเลยคิดว่าได้ความสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าเราก็ พยายามทำให้ออกมาดีที่สุด ให้แบบทุกคนไม่ผิดหวังครับ แล้วก็ ผมว่ายังได้อะไรเยอะๆเยอะแยะเลย อย่างเช่นเรามีการสนับสนุนเรื่องสมรสเท่าเทียมอยู่แล้วครับใช่ตรงเนี้ยจะมีแบบ
ใช่
dialogue ในซีรีส์ว่า ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ครับอืมว่าเราสนับสนุน
ใช่เพราะว่าชีวิตจริงเขาก็พูดกัน
ครับ
ใช่
<laughs> ใช่เราก็สนับสนุนเรื่องนี้มากๆแล้วก็ของตัว
ใช่ครับ
ภาพเองอย่างที่พี่อ๊อฟบอกในในความแบบอยากให้รู้ผลงานคนไทยว่าคนไทยก็มีบทที่แปลกใหม่แล้วก็มีพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่แล้วก็ภาพที่แปลกใหม่ที่แบบไประดับมาตรฐานสากลได้อะไรเงี้ยก็อยากนำเสนอในจุดๆนั้นว่าเออคนไทยเราก็ทำได้นะเราอยากให้วงการบันเทิงหรือภาพยนตร์เนี่ยยกระดับขึ้นในส่วนของภาพ production แล้วก็บท มากๆฮะแล้วส่วนตัวนักแสดงก็เต็มที่มากๆใช่แล้วก็ทีมงานก็คือแบบ research แบบ research จริงๆอ่ะเราประทับใจในความ ความทีมดีใจมากที่พี่ออฟมีคนที่แบบมีความคิดเดียวกันหัวเดียวกันมาทำงานด้วยแล้วเรารู้สึก enjoy กับ เบื้องหน้ากับเบื้องหลังกล้องด้วย
ครับ
อืม
แฟนๆสามารถติดตามชมได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อืม
อ่ะให้พี่ออฟ
นะ
อ่า
ใครไฟ
โอเคครับ ก็ทุกคนนะครับสามารถติดตามชมได้เลยนะครับ
เอาไปบ้าน
ที่ทางช่อง Workpoint นะฮะยี่สิบสาม นะฮะก็คือ <laughs> เหมือนไม่มั่นใจ <laughs> ก็คือทาง Workpoint ครับ ก็คือเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เริ่ม สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็ย้อนหลังทาง YouTube เลยทาง Mandee Channel นะครับ search ได้เลย หรือ search คำว่านิ่งเฮียก็หาว่าซื่อก็ได้ครับ ก็คือจะ on air หลังจากจบจาก Workpoint นะครับ ก็คือประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันเสาร์คือย้ำนะฮะทุกวันเสาร์ ก็ช่วยให้กำลังใจน้องๆเลยนะครับ
ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ